สุขสบายดีพี่น้อง เมื่อวานนี่แหละคือเห็นนั่นแหละพี่น้องเก็บภาพมาฝากคือเก่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ย เก็บภาพมาฝาก คือฝากเมื่อคืนนี่ไลฟ์สดแน่แล้วก็ก่อนไลฟ์สดแล้วก็หลังไลฟ์สดเอามาฝากพี่ฝากน้องนะพี่น้องเนาะ มาฝากพี่ฝากน้อง คือเก่านั่นแหละไปพี่น้องไปเบิ่งคลิปกันเลยไป
สวัสดีพี่น้อง
ใกล้เลยพี่น้องเออใกล้สิแล้วแล้วฝนมันมาตกใส่ขังไว้สักก่อน พี่น้องน้องนุ่มแสงเดือน ใกล้สิแล้วเลยล่ะ บอดร้อยกับกำลังคุ้มงานอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ต้องพุ่นล่ะ ก็อยากให้ผลงานออกมาดีๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะพี่น้องเนาะในบืนนี่ล่ะ ในวันที่เศร้า ก็คุ้มใส่แต่ว่าฝนเต้ฝนฝ่าพี่น้องเอ้ยจะมันบ่เป็นใจแท้เด้ ตก มัดลิ้นมัดมือมัดเว้นอะไรนะพี่น้องเนาะ อ่ะได้กระยาได้พี่น้องเด้อเอาใจซอยกัน ตอนนี้ก็กำลังอยู่พี่น้องเอ้ยใส่ปากลำโพง ใส่ตู้แล้วปากลำโพงฝนก็ตกเพราะฝนพี่น้องเงียบเงียบอยู่ สิไลฟ์สดมื้อแลงเนาะสิไลฟ์สด พบปะ เอฟ ซี นะพี่น้องเนาะ โอ้ใส่แล้วอยากแล้วมื้อเลยตัวพี่น้อง เนาะ กำลังใส่ตู้ปากลำโพง โอ้ยวิชาการเพิ่น ตัวนี้นะคือสิแล้วแล้วแหละพี่น้องเอ้ยนี่แล้วเรียบร้อยตัวนี้ อย่างดี ส่วนเครื่องปั่นไฟเพิ่นก็อยู่ข้างหุ่นโอ้ยเอากันอย่างใหญ่เลยพี่น้องเด้อ ป้าเขาเบิ่งใกล้ๆเรียบร้อยพี่น้องเครื่องปั่นไฟบ่ต้องย้าน ฟ้าสิตกฝนสิลงเฮาก็บ่ย้านไฟสิดับเฮาก็บ่ย้าน อย่าแต่ฟ้าตกฝนลงหั่นล่ะพี่น้องมันเป็นการแกล้ง เนาะพุ่นอุ้ย ท้องฟ้ามืดครึ้มโอ้ยพี่น้องเอ้ย นายเด้ตู้เพิ่นก็ออกไปเรียบร้อยใส่ปากใส่สปีกเกอร์เรียบร้อย พี่น้องเนาะ เรียบร้อยเครื่องปั่นไฟเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยตาดึงเพิ่นเช็ค โอ้เก่งทุกอย่างจะเรื่องนี้ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ เรียบร้อย ตาดึงเพิ่นปรับเรียบร้อยพี่น้องเนาะไปเสียงมันดังออกไปข้างนอกไปแล้วเฮา มื้อแลงก็สิมาไลฟ์สดพบปะ เอฟ ซี ก็สิอยู่นี่พี่น้องอยู่เวทีนี่ล่ะ มื้อแลงจังสิได้ เก็บภาพให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่าล่ะ ก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะกำลัง กำลังนะพี่น้องเนาะ มื้อแรกก็สิได้มาไลฟ์สดพบปะ เอฟ ซี ก็อยู่บ่อนนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ประมาณนี้แหละ อยู่หม่องนี้ล่ะ มื้อแรกเปลี่ยนสถานที่จากออกจากโดมเฮา โดมเก็บรถ <laughs> บรรยากาศพี่น้องเอ้ยนี่แหละบริเวณรอบนอก หน้าสำนักงานหนุ่มแสงเดือน เริ่มแนมเข้าไปก็เป็นเวทีเนาะส่วนข้างในก็สิเป็นเวที กับมื้อแรกก็สิไลฟ์สดพบปะ เอฟ ซี ก็อยู่นี่แหละพี่น้องอยู่ข้างนอกพี่ละถ้าฝนบ่ตกเด้อพี่น้องเนาะคือสิหวังว่าคือสิบ่ตกดอก หากมันลิ่นซื่อๆตอนนี้ <laughs> ตกก็คือสิบ่ตกแห้งเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ได้อยู่ข้างในก็สิประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะอยู่ข้างนอกก็สิประมาณนี้
เอาซิ่งให้เพื่อนพี่น้องซิ่งให้เพื่อน
เอาซิ่งคอนสวรรค์ซิ่งคอนสวรรค์ซิ่งแบบไม่สอยนะพี่น้องเด้
แมนแมนให้จันแมวซอยเนาะจันเนาะเฮ้เฮ้เฮ้
อ
ใหม่ๆขั้นคำน้องละใหม่ๆสมัยแล้วนับมือมวนพอสั้นสั้นขวบพี่น้องพอสั้นสั้นขวบพี่น้องมาลำป่อนอ่อนใส่กัน เฮีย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  มันนั่งใส่หมอลำมาถึงแล้วมาเอาแนวมันไปไวมาเอาในมันไปหวานมาเอาแนวมาขี่คานไปไวถ้าตื่นสวย เฮีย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  ตาหวานพ่อแต่มาเห็นหน้าอยากว่าจ้าที่ถามเขาเป็นผู้สาวหรือแม่ห่างเป็นผู้สาวหรือแม่ห่างไม่มีแล้วละบ่ผัว เฮีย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  วันส่วนละขันจำนองละวันส่วนสันคอยทนีคม นางเอ๋ยแม่นเจ้ากินโอทานยังจังผู้งามโนปานแต้ม วันส่วนละขันจำนองละวันส่วนสันคอยทนีหวานใส่หมอลำแม่นในใบอนุ่มไผ่กับหมอคืออนุ่มน้อง ตาหวานเจ้าผู้นุ่มเหมือนเหลือเสือสังประสานกับตาใสบัดว่าไพ่อันไม่บ้านบัดว่าไพ่อันไม่บ้านแล้วไพ่สีหิวกับตานุ่ม เฮีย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 สอยให้แน่แมว สอยให้แน่
สอยพี่น้องฟังสอย
ฟังไอ้แมว
สอยหลับพี่น้องฟังสอยสาวซ้ำหน่อยบ่หูจักหนุ่มแสงเดือนบักครับเงื่อนอยู่นี่เนาะหนุ่มแสงเดือนอยู่เลิศยุ่นนี่เนาะ
แมน
อันนี้ก็มาสอยแล้วพี่น้องเด้อ
ยุคหางนี่เลยพี่น้อง ยุคหางเดินยุ่นพี่น้อง วันส่วนละขันแก้มน้องละวันส่วนสันคอยทนีหวาน นางเอ๋ยแม่นเจ้ากินโอทานหยังจังผู้งามโนปานแต้ม วันส่วนละขันแก้มน้องละวันส่วนสันเขทนีหวาน นางเอ๋ยแม่นไหนไม้อนุ่มไผ่กับบ่คืออนุ่มน้อง ตาหวานเจ้าผู้นุ่มมันเหลือเฟือสังบ่สารก็ตาใสบัดว่าไผ่อันใหม่บ้านบัดว่าไผ่อันใหม่บ้านแล้วไผ่สิหิวก็ตานุ่ม เฮีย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  แปลงแสงและขันจำน้องและแปลงแสงแสวงนอนคนเดียวเอ่ย นนนั่งพ่อได้ยินพระนางเบาสิเอาหอมาให้ตีสังมาดีทะนองลาสังมาดีทะนองลาเอามาแม่อายสิคน นนนั่งเอามาแขนเทศตอนตอนไว้น้ำแข็งไว้น้ำขาแขนน้ำหูแขนน้ำตาคำมาทุกแรงเศร้า ใจน้อยอยากได้คือพนังเบาแขนพ่อหยัดใส่เอามาป้าไม่ไกลไกลเอามาป้าไม่ไกลไกลโอ้ยพ่อสิได้มานั่งจม เฮีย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  ตาหวานใส่หมอลำมาถึงนี่ขอลาลงไว้สากอนขอเจ้าก่อนหน่อยสำนี่โอ้ยข้าวหน้าสิต่อเติมเปิ้นเวินละสู้เพิ่นขอให้เวินนี้ ท่านบ่มีสามีขอให้เวินหน้าต่อทางพี่เอาซ้ำนี่ลา
แล้วพี่น้องเอ้ยฝนก็ตก
ไหล
ฟังเอาเสียง ไล่กำลังม่วนๆพี่น้องเดี๋ยวเดนเดนเซอร์ก็กำลัง ทำความสะอาดหน้าตาพักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะกับมื้ออื่นเช้าพุ่นละไล่สดกลุ่มปิด ก็เป็นมื้ออื่นพุ่นละ บางคนก็โอ้ยไปเปลี่ยนเครื่องหรือไปยักไปข้างนั้นน่ะ <laughs> อ่ะนอนแล้วบ่ทั้งนั้นน่ะ ผมนอนแล้วก็มีพี่น้องเอ้ยหางเครื่องขึ้นมาแล้วก็แดนเซอร์ นี่เลยพี่น้องเอ้ยมองพักมองเศร้า พี่น้องอยู่ ทางเฮือนจานพี่ละเฮือนจาพี่ละ
อองจาร่าที่ไหน
นำมาเศร้านำ พี่น้องเนาะ มือคีย์บอร์ดก็ว่าโอ้ยข่อยอยากมาจีบสาวหางเครื่องเดียวสั่นบ่ได้ได้ข่อยว่า กินแล้วละเมื่อ <laughs> ได้พี่น้องเด้อโอ้ยแล้วก็ น้องนางหางเครื่องดาวเต้นแดนเซอร์เนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ หลังจากว่าไล่สดแล้ว ก็ได้มาพักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกเนี่ยฟังเอาเลยพี่น้องเสียงกับเบิ่งเอาเลยเวลาพู
ก่อนเราพักเสียงอะไรพออยู่เดียวเลย
จากเสร็จแล้วได พูดละพุ่นบ่ฟังกับเบิ่งเอาพุ่นภาพ พี่น้องเนาะ นี่ล่ะ ชีวิตเต้นกินลำกินมันก็นั่นนี่แหละพี่น้อง สู้ไปนี่ละนั่นไหนก็ได้
ลงไปนั่นนึงว่าลูกเอ้ย
มานั่งกินกันซะก่อนจังเขานอน เต้นก็เมื่อยแหละมันย่อยตัวไปฮอนลงหันอยู่หน้าเวที <laughs> พี่น้องเนาะปุ่นบรรยากาศโอ้ยฝนกระตกพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านสวนนะพี่น้อง นี่แหละอยู่บ้านในสวนอยู่ในสวนนี่แหละ อ่ะจะได้กับมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อ วันที่เศร้าก็เป็นกำลังใจให้ เพิ่นแหน่ พี่น้องเนาะ เด้อพี่น้องนี่แหละอาหารรอบดึกโอ้ยนี่ล่ะ
รักยังเธอนี่ ข้าวจี
ข้าวจี นมสด
เอามาใครให้เพิ่นเบิ่งแหน่
เนี่ยพี่น้อง
นะสิใครให้เบิ่ง
ของกินรอบดึกเลยพี่น้องนี่นะ
นี่สิให้เบิ่งนี่
อืมให้พี่ให้น้องขายออกมาเบิ่งเบิ่ง
ของกินหลังหลัง หลังจากอันเลิกไลฟ์สดได้นี่
นี่ก็เป็นเอ่อจากเอฟ
นี่แม่น
ซี เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นส่งกำลังใจมาให้ก็เลยมาซื้อสู่กันกินนี่แหละพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้เอาไปใส่ดอก เอาไปซื้อเสื้อผ้าใส่เครื่องใส่ให้พัฒนาตัวเองนี่แหละ
ฝากขอบคุณเรือดารินข่อยในเด้อค่ะ ฝากขอบคุณเรือดารินข่อยแน่
อ๋อนี่บ่
แม่น
เอ้ยเดลาดาลินบ่เพิ่นฝากมาให้เมื่อคืนนี้
แม่นเพิ่น แม่นเพิ่นฝากมาให้แหละมันที่วัดแก้วน้องเสแล้วไปซื้อข้าวจีมาสู่เลย
อ๋อมาสู้กันกินนี่เนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
นี่ล่ะจากเอ้ย เดลาดาลินเพิ่นเนาะเอ้ยดาลินเพิ่น
มื้อนี้โทรหาเรามื้ออื่น
เดี๋ยวฝนสิตกฝนกำลังตกพี่น้องเอ้ยมันแห้งเขาแห้งเขาอย่าไปเยี่ยงกบกับเปากล้าไปดอกขนาดนี้
เราสิบ่มาบ่แม่นหมอกบ่หมอก จื้อพอแห้งแล้วฮะ
พอจะไปเยี่ยงกบอยู่ส่วนทางเครื่องไปเยี่ยงกบอยู่พี่น้อง
จื้อเรียบร้อย
ไปหน่อย <laughs> สู้สิไปอยู่สู้
เอาโอ้มาเยี่ยมก็ ท้องหน้า
เมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเมื่อคืนนี่ก็ได้สรุปมาสรุปตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะให้พี่ได้เบิ่ง ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะ และผู้ที่อยู่ต่างประเทศและผู้ที่ไปทำงานกรุงเทพเนาะพี่น้องให้ได้เบิ่งกัน บรรยากาศมันเป็นแนวใด ฝนตกค่ำคือเมื่อคืนคือเห็นนั่นแหละพี่น้อง คือให้เห็นนั่นแหละก็จนได้หยุดไลฟ์สด พบปะ เอฟ ซี แต่ว่ามื้อแลงนี่ก็ยังมีคือเก่าพี่น้อง เป็นมือมันเป็นมือนัดมื้อแลงนี่ก็คือวันที่เช้านะพี่น้องเนาะ คือวันที่เช้า ที่ว่าเฮานัดได้นัดกันไว้ทาง YouTube เนาะพี่น้องเด้อ อ่ะสุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังพี่น้อง สุดท้ายนี่ก็สิฝากไว้คือเก่าเลยฝากจ่าล้านไว้คือเก่า จ่าล้านนาลาม ฝากพี่ฝากน้องไว้คือเก่าแหละทั้ง เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ อย่าเจ็บอย่าจนสุขใจสุขกาย สำบายดี